สวัสดีครับ ผมสุพจน์ศิริพงศ์ครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับตัว Microsoft Whiteboard for Education นะครับ Microsoft Whiteboard นี่เป็นแอปนะฮะที่เป็น Whiteboard ที่ผสานอยู่ใน Microsoft Teams ด้วยกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการเข้าถึงผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ก็คือ whiteboard dot microsoft dot com นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นแอปนะฮะเข้ามาบน Windows สิบ ก็ได้อย่างที่เห็นวันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบอยู่บนตัว iPhone นะครับ iPad ด้วยก็ได้นะครับผม วันนี้จะมารีวิวครับผมในรูปแบบของ Education แบบฉบับ Full Feature นะฮะ ก็คือไล่ดูกันทุกอย่างที่มีนะฮะ ก็จะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันกับในส่วนของ Commercial ทั่วไปด้วยนะครับผม เรามาดูกันนะฮะนี่ตัว Whiteboard ที่เห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่าเริ่มต้นนะฮะตรงแถบเครื่องมือด้านล่างนะครับ ก็จะมีปากกานะฮะให้เห็นเลยนะครับผม แล้วก็สามารถเลือกปากกาเลือกสีปากกาได้นะครับ จะใช้เขียนด้วยเมาส์นะครับ หรือว่าเขียนด้วยตัวปากกาเป็น pen ก็ได้นะครับ อ่า นี่เขียนไว้บอร์ดนี่ฮะ B O A R D อย่างเงี้ยนะฮะ ไว้บอร์ดลงไปก็ได้นะครับ เป็นปากกาก็ได้ หรือจะเป็นนี่ครับตัวไฮไลท์นะครับผม สมมติผมเลือกปากกาไฮไลท์ถ้าเป็นสีออกแดงก็ได้นะฮะ ก็จะมีไฮไลท์มาฮะ ไฮไลท์นะครับ ระบายสีได้นะครับผม หรือจะขีดเอกสารยังไงก็ได้นะครับ นี่คือเป็นปากกาไฮไลท์นะครับผม มียางลบครับผม eraser นะฮะ หรือถ้าเกิดท่านที่ใช้ตัว Surface นะฮะ สามารถใช้ปากกานะฮะ ตรงด้านท้ายของ Surface ก็สามารถลบนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่คือคือตัวปากกาต่างๆนะครับผม มียางลบนะฮะ เราจะขีดเส้นยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ใช้เมาส์ก็ได้ครับ เป็นหรือว่าเป็นตัวเมาส์แพดที่เป็นปากกาก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันถัดไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการใส่ไม้บรรทัดนะฮะ มีรายเรียงเลยนะครับผม ไม้บรรทัดนี้ก็สามารถที่จะหมุนนะครับ กี่องศาก็ได้นะฮะ สมมติว่าเราตั้งขีดมาก่อนนะบอกว่าผมขีดที่ตรงศูนย์องศานะครับ ขอเป็นปากกาสีน้ำเงินก่อนก็ได้ฮะ เส้นตรงเป๊ะเลยครับผมนะครับ เอียงขึ้นมานะครับ สามสิบเจ็ด องศานะครับผม ปึ๊บ นี่ฮะ เข้ามาเลยนะฮะ วาดกี่เส้นก็ได้ครับ อันนี้ก็คือในมุมของคณิตศาสตร์นะเรียนเรื่องของมุมต่างๆเนี่ยฮะ มุมนี้นะครับ เท่ากับมุมด้านนี้ใช่ไหมฮะ เปลี่ยนสีนะครับ มุมด้านนี้เท่ากับมุมด้านนี้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บอกว่ามุมตรงนี้รวมกันนี่ต้องได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ด้วยกันได้เลยนะครับผม ทีนี้คนบอกว่า เอ๊ะ ตัวไวท์บอร์ดนี่ต้องเป็นเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับผม เราสามารถนะฮะที่จะกดตัว A ด้านขวาเนี่ยครับผม เป็นกล่องข้อความนะครับผม แล้วก็พิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับผมนะฮะ สมมติผมจะลองพิมพ์เข้าไปนะครับผม อ่า ก็เป็น อันนี้ภาษาไทยนะครับผม สวัสดีครับเนี่ยฮะ ก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ เขาก็ได้เป็นกล่องข้อความขึ้นมาเห็นไหมฮะ สามารถที่จะ วงกลมนะครับ หรือว่าเราจะเลือกนะครับกล่องข้อความเห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะย้ายไปที่กันครับผมเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการใส่นะครับ ตัวกล่องข้อความนะฮะ จะพิมพ์เข้าไปหรือจะเขียนก็ได้นะครับผมนะครับ หรือว่าเราจะมีนี่ครับผมตัว post it นี่ฮะสติ๊กเกอร์นี่ครับผมก็พิมพ์ได้นะครับผมว่าอันนี้มี ไอเดีย ดีๆนะครับ มาแชร์นะฮะอ่า ก็ใส่ไปเลยครับผมหนึ่งนะครับ อะไรเอ่ยอย่างเงี้ยฮะเอ้ยใครก็ได้ฮะหนึ่ง กระดานไว้บอร์ดนะฮะกระดาน อย่างเงี้ยครับ อันนี้พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมต้องการกระดาษสีอะไรนะครับผม หรือว่านี่ฮะต้องการกดไลค์ฮะสมมติอันนี้เป็นหลายๆคนเข้ามาร่วมกันได้นะครับ ช่วยกันเขียนในกระดานเนี่ยครับ จะปรับขนาดนะครับ หมุนไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะเอาไปแปะตรงนี้นะครับ แปะตรงนั้นนะครับ อันนี้เปลี่ยนแปลงให้หมดเลยนะฮะ เปลี่ยนกระดาษสี เปลี่ยนขนาดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกให้อ่านให้ฟังได้ด้วยนะฮะ Immersive Reader คือจะอ่านให้ฟังนะครับ นี่คือตัว text นะครับ แล้วก็มา post it นี่นะครับผม เสร็จแล้วนะฮะ เราสามารถที่จะเอารูปภาพนะครับ กดนี่ฮะรูปภาพนะครับ อันนี้เจ๋งมากครับ ก็คือ search รูปภาพจาก Bing Image นะครับ สมมติบอกว่าเราจะหารูป สมมติตอนนี้สถานการณ์นะฮะ โควิด สิบเก้า เนี่ยครับ ก็หาไปเลยนะฮะ โควิด สิบเก้า ปุ๊บ ก็จะหารูปภาพมาให้นะครับ รูปภาพที่ขึ้นมานี่ครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะติดลิขสิทธิ์อะไรนะฮะ เพราะว่าเป็นรูปภาพที่ฟิลเตอร์แล้วนะครับ จาก Creative Commons License นะครับ ก็คือ ซี ซี License นะครับ กดบวกมันก็เข้ามาแล้วเห็นไหมฮะหนึ่งอันเห็นไหมครับ อยากได้อะไรอีกนะฮะ อยากได้วิธีการป้องกันก็คือต้องใส่หน้ากากใช่ไหมครับ บวกเข้ามาอย่างนี้นะครับตรงนี้เราพอใจแล้วนะครับ เราก็บอกว่านี่ฮะวิธีการป้องกันนะฮะ ซูมเข้ามาตัวไวรัสตัวนี้อยากจะ Copy แล้ววางไปอีกนะครับ ไปที่ไหนก็ได้นะครับผม เราก็สามารถที่จะลากตัวไวรัสตัวนี้นะครับ ไปวางที่ต่างๆได้นะครับ หมุนไปต่างๆที่ต่างๆนี้นะครับ หรือว่าจะมาการวาดภาพว่าอันนี้มันจะเข้ามาที่ ตรงจมูกอย่างนี้นะครับผมอ่าหรือว่าให้มีการไฮไลท์ตรงไหนวิธีการป้องกันก็คือต้องหนึ่งนะฮะทำอะไรเอ่ย ล้างมือนะครับ สองทำอะไรอีกครับผมสองอ่ะเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะนี่ครับตรงนี้เลยใส่หน้ากากนี่ฮะนะฮะ นะครับนี่ก็เป็นวิธีการนะฮะของการใช้งานนะฮะในการแทรกรูปภาพเข้ามานะครับผมแบบง่ายๆเลยนะครับผมนี้คำผมว่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะเลือกนะครับสมมติเลือกทั้งบทนี้เลยนะฮะ เขาก็กรุ๊ปให้เลยครับผมแล้วก็ย้ายไปย้ายมาได้เห็นไหมฮะ เราเคยมีหลายครั้งที่การลากออกมาเนี่ยนะครับ แล้วมันยังเป็นชิ้นๆนะครับผมอันนี้ก็ง่ายมากครับผมนะครับของตัวไวท์บอร์ดเรานะครับ ก็จะมีการลากเป็นกลุ่มได้นะครับ ถัดมาฮะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ จะมี สอง ตัวที่น่าสนใจครับตัวบนข้างบนนี้นะครับ ก็คือ Note Grid นะครับกับ List นะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูก่อนนะฮะ นี่คือเรา เลื่อนนี่ไวท์บอร์ดเราเลื่อนแบบว่า unlimited นะครับผมนี่ฮะผมก็วาดไปเรื่อยๆได้ครับผมนะฮะจะโยกไปทางซ้ายทางขวาได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสามารถใช้งานร่วมกันได้นะฮะเดี๋ยวจะลองใส่ครับผมตัว Note Grid นะครับเข้ามานี่ครับ Note Grid ก็สามารถที่จะ คลิกนะครับที่ตัวชื่อ Note Grid นะครับ แล้วก็แก้ไขชื่อได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลบของเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็แก้ไขชื่ออย่างนี้จะใส่เป็นบอกว่า ระดมความคิดนี่ฮะ ระดมความคิดนะฮะเสร็จแล้วตรงนี้ครับ บวกเข้าไปนี่ครับก็จะมีกระดาษออกมาครับผมเปลี่ยนสีได้นะครับ ต้องการสีม่วงอย่างเงี้ยฮะ บวกกระดาษเข้าไปอีก นะครับ บวกไปอีกเนี่ยฮะก็คือทุกคนระดมความคิดกันเองได้เลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีกระดาษได้อาจจะเป็น color code นะครับว่าถ้าเกิดสีนี้หมายถึงอะไรสีนี้หมายถึงอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะฮะไม่พอครับผมเห็นไหมฮะทีนี้มีคำว่ากดไลค์นะครับผมสมมติเอาเอาตัวนี้ เป็น ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง นักศึกษาหรือว่านักเรียนในห้องนะครับ มาคุยกันผมชอบไอเดียของเพื่อนนะครับ เราก็กดเข้าไปใช่ไหมฮะหรือว่าตอนที่ระดมความคิดทำเรื่องของ Design Thinking ต่างๆเนี่ยครับไอเดียไหนดีเราก็กดไลค์ให้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เทพอีกครับผม ตรงนี้ฮะเราคลิกเข้าไปครับผม จะมีการ sorting ครับ เราสามารถ sort โดยสีนะฮะปุ๊บก็จะเปลี่ยนสีเดียวกันอยู่ด้วยกันนะฮะ จะมีการอีกนะฮะตรงนี้คลิกไปอีกเมื่อกี้มี sorting นะครับ เรียงตามเขาเรียงตาม alphabet เนี่ยครับได้หมดเลยนะฮะ reaction เนี่ยฮะเอาไลค์ขึ้นหน้าเห็นไหมใครไลค์เยอะจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ครับ ก็จะมีฟังก์ชันของการ sorting ช่วยขึ้นมาได้เยอะแยะเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้คือตัว Note Grid นะครับ อันถัดมานะฮะ จะมีตัว list นะครับ list ก็ง่ายๆครับ ตามตรงตัวครับผมก็คือใส่ขึ้นมาเป็นรายการนะครับผมบอกว่ารายการที่ หนึ่ง ก็คือสมมุติว่า design thinking ก็จะมีอะไรมี การ ภาษาอังกฤษแล้วกันนะฮะ สมมติว่าเป็นเรื่องของ coding กันเนาะก็คือจะมีเรื่องของการทำ coding อย่างเงี้ยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ make code อย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็ทำเป็น list ได้เลยนะครับผมขึ้นมานะฮะเราจะขยายใหญ่แค่ไหนก็ได้ย้ายไปไหนก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็คือจะมีลูกเล่นของการใส่นะครับข้อความที่เป็นตัว list text นะครับที่เป็นตัวนี่ฮะตัว list นะครับ ถัดไปฮะจะคอไปเทอนี่นะครับตรงนี้นะครับจะมีคำว่า sticker นะฮะเรากด sticker เลยนะครับ จะมีซึ่งให้เลือกเยอะมากนะครับ อันนี้สมมติว่าจะทำเรื่องของชีววิทยานะฮะ อ่า มีตัวหนอนเนี่ยเข้ามานะหนึ่งอันนะครับ มีแมลงนะครับ เข้ามาหนึ่งอัน เราใส่กี่อันก็ได้นะครับ รูปแบบเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอามาลากนะครับ ออกจากกันนะฮะ ว่าอันนี้คือวงจรชีวิตของตัวแมลงเข้ามาเกาะกินนะครับ กินเสร็จแล้วเป็นยังไงต่ออย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะสามารถที่จะทำการวาดรูปนะครับ ต่อเนื่องกันได้ว่าจากอันนี้นะครับ เข้ามากิน กินเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้กลายเป็นอะไรต่อใช่ไหมครับ แล้วก็ทำภาพต่อเนื่องกันมาตรงนี้อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าไม่ชอบก็กดลบทิ้งนะครับ สังเกตว่านี่คือตัวไวท์บอร์ดเหมือนไวท์บอร์ดจริงๆนะครับ ซึ่งเราสามารถทำในเวลาสอนทางไกลหรือว่าสอนเสมือนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวการใส่รูปภาพสติ๊กเกอร์นะฮะดูสติ๊กเกอร์อีกทีก็ได้ครับผมกดบวกนะฮะสติ๊กเกอร์ มีให้เลือกเยอะแยะเลยฮะ มี arrow ด้วยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราวาดเองไม่เก่งเนี่ยครับแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ที่เขาวาดมาให้แล้วนะครับ กดมาเลยครับหนึ่งอันตรงนี้นะฮะ เอาสติ๊กเกอร์ไปไว้ตรงไหนเราก็เลือกได้นะครับผม เอามาไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ชี้ไปที่ไหนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็หมุนทุกได้ทุกทิศทางเหมือนกันนะครับผม อันถัดมาฮะที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ครับ การเอา พี ดี เอฟ นะฮะ เอา Word เอา PowerPoint เนี่ยขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือกนะฮะ PowerPoint นะครับ เขาก็ไปหาว่าเอ้ PowerPoint อันไหนดีนะที่เราต้องการนะครับ ผมเอามาแชร์นะครับในตัวหน้าจอนี้นะครับ ให้กับผู้เรียนเนี่ยนะครับผม สมมติบอกว่าผมต้องการแชร์หน้าจอของ PowerPoint นี้นะฮะ วิธีการที่ครับเขาก็จะโหลด PowerPoint ขึ้นมาเป็นหน้าๆนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกนะครับ PowerPoint หรือ Word หรือ พี ดี เอฟ ที่เป็นหน้าใดหน้าหนึ่งก็ได้นะครับ เอาขึ้นมานะครับ สมมติผมเอาตัวนี้นะครับ แปะเข้ามาเลยนะฮะ insert ปุ๊บนะครับ นี่ฮะ PowerPoint ก็ถูกแปะเข้ามาในหน้าจอเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมาเขียนอธิบายนะว่าตรงนี้นะครับหมายถึงอะไรนะฮะ ตรงนี้ดีไซน์ดีมาก ตรงนี้นะครับอยากให้เพิ่มเติมหน่อยนี่นะฮะ อันนี้อยากให้เปลี่ยนฟอนต์ เราสามารถเขียนแก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word ไฟล์ PowerPoint นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แทรกเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า ทีนี้ถัดมาดูทางขวาบนนี้ครับ สามขีดนี้จะมีเรื่องของการเปิดนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องที่เป็นหน้าจอสัมผัสรองรับปากกาก็จะเปิดตรง Active Pen ได้นะครับ แล้วจะมี Ink to Shape Ink to Table นะครับ อ่า แล้วก็ Object Snapping นะครับผม เดี๋ยวลองดูที่ผมเปิดไว้นะฮะ Ink to Shape เนี่ยก็คือสมมติถ้าวาดอะไรที่มันไม่ตรงเนี่ยฮะ มันก็จะตรงให้เองนะฮะ เดี๋ยวเอาปากกาหัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะ สี่เหลี่ยมเนี่ยครับ ปุ๊บ เนี่ยครับเขาปรับให้เองนะครับ สี่เหลี่ยมนี่เจ๋งมากนะฮะ ถ้าเกิดเราขีดปุ๊บนี่ฮะ เป็น Ink to Table จะมีเครื่องหมายบวกลบขึ้นมานะครับ ขีดด้านตรงก็จะเพิ่มคอลัมน์ขึ้นไปฮะ หลายคอลัมน์ ขีดแนวนอนก็จะเพิ่มตัว row เป็นแถวให้นะครับ ต้องการกี่แถวนะฮะ ซูมไปได้ครับผมนะครับ ผมซูมไปแล้วนะครับ สมมติผมเขียนตรงนี้บอกว่ามี อ่า A นะครับ ant นะครับนี่เขาขยับให้เองนะฮะ B B ผึ้งอย่างนี้นะครับสอนเด็กๆเนี่ยฮะปุ๊บนะครับ C cat แมวอย่างนี้นะฮะแล้วก็เขียนไปนะครับ D dog อย่างเงี้ยนะครับ ตัว table นี้มันก็จะปรับให้เองอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆเลยนะครับผมนะฮะทีนี้บอกว่ากระดานอันเนี้ยใช่ว่าผมจะเขียนคนเดียวอย่างนี้หรือเปล่านะครับมันไม่ใช่นะฮะก็คือกระดานนี้นะครับเราสามารถที่จะเชิญนะครับคนเข้ามาร่วมเขียนด้วยกันได้เนี่ยกี่คนก็ได้นะฮะเห็นสังเกตด้านขวาจะมีรูปเครื่องหมายบวกของคนเนี่ยครับก็สามารถที่จะสืบค้นชื่อคนนะครับสำหรับตัวของชั้นเรียนนะฮะเราสามารถใส่ชื่อชั้นเรียนนะครับของภาคการศึกษานะครับที่อยู่ในทีมเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเชิญทีเดียวครับผมทุกคนเข้ามาร่วมจอยเขียนกันได้ในนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกความเท่หนึ่งนะฮะของภาคการศึกษานะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผมถ้าเกิดเราใช้นะฮะภาคการศึกษาเนี่ยนะครับอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมจะ ลองให้อีกคนหนึ่งนะฮะผมใช้มือถือเนี่ยครับ ใส่รูปภาพเข้ามาเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้นำเสนอนะฮะเอารูปภาพเนี่ยครับใส่เข้ามาในนี้นะครับแล้วตัวไวท์บอร์ดเนี่ยสามารถถอดนะครับตัวรูปภาพออกมานะครับให้เป็นอิงได้ด้วยนะฮะผมสมมติว่าเรามีการวาดเอกสารนะฮะหรือว่าเด็กเรียนที่บ้านเนี่ยให้เขียนในกระดาษ เอ สี่ ต่างๆใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็อัปโหลดนะฮะขึ้นมานะครับเป็นรูปภาพนะครับอัปโหลดเป็นรูปภาพขึ้นมาได้นะครับก็จะสามารถเอารูปภาพจากในเครื่องของมือถือนะฮะถ่ายรูปขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าเขาจะเซฟไว้ก่อนแล้วก็อัพขึ้นมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดขึ้นมาดูนะฮะ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นนะฮะตัวรูปภาพนะครับจะมาปรากฏที่บนอ่านี่มาแล้วฮะนี่ครับปึ๊บแป๊บเดียวมาแล้วฮะเร็วมากเลยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ใหญ่ ปึ๊บนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ สมมตินี่คือรูปภาพที่ผมเพิ่งจะ วาดในกระดาษ เอ สี่ นะฮะแล้วเราก็ ใส่เข้ามาในไวท์บอร์ดนะซึ่งนี้อาจจะเป็นใครก็ได้นะครับช่วยใส่ขึ้นมาให้ผมเนี่ยนะครับผม เสร็จแล้วตรงนี้สังเกตด้านบนฮะจะมีเครื่องหมายไม้กายสิทธิ์อยู่นะครับผมข้างๆกดไลค์เนี่ยตรงกลางที่สามนี้นะครับถ้าผมกดหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บนี่ครับ เขาจะทำเคราะห์ครับแล้วก็ถอดนะฮะ ลายมือของเรา กลายเป็น ตัวอิงนะครับผมนี่ฮะผมเลือกมานี่ครับนี่ครับเป็นอิงแล้วครับลากออกมาได้เลยนะฮะ ต้องการปรับอีกทีนึงกดปุ๊บนะครับเขาก็สามารถที่จะถอดลายมือของเราเองออกมาได้นะฮะผมอยากจะได้ตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกตรงกลางระหว่างไอเดียนะฮะผมก็สามารถเลือกนะครับตรงไอเดียตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไอเดียลงมานะครับ แล้วผมก็วาดเพิ่มไปอีกหนึ่งอันเห็นไหมฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ส่งมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้บอกว่านอกจาก communication ก็มี teamwork นี่ครับผมนะฮะเราใส่ teamwork เข้าไปนะฮะ อย่างนี้ครับ ก็คือเอามาตกแต่งได้นะจากภาพที่เราถ่ายรูปขึ้นไปนะครับเป็นรูปวาดนะครับ กลายเป็นอย่างนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆครับผม ลองมองด้านขวาครับ ตรงนี้มี export นะฮะ เรา export ไปที่อะไร export ไปที่เป็นรูปภาพได้ครับ เป็น พี เอ็น จี นะฮะ หรือว่าเป็นกราฟิกนะครับ vector graphic นะครับ scalable vector graphic เนี่ย สามารถไปปริ้นใส่กระดาษใหญ่ๆได้ครับ ไม่แตกนะครับ export นะฮะ send to OneNote อันนี้ก็คือจะ sync กันนะครับ กับตัว OneNote นะครับ ใน Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะมากในการใช้เรียนหนังสือคือในทีมเนี่ย มันจะมีสมุดโน้ตอยู่เห็นไหมเนี่ยคือจะเป็นสมุดโน้ตของทีมนะฮะ เป็น Microsoft Teams ที่สร้างเป็นคลาสครับผมนะฮะ เราสามารถส่งเลยว่าให้อันนี้ส่งไปที่ตัวคลาสนี้วิชานี้นะครับผมที่หน้าไหนตรงไหนนะครับ วางได้เลยนะครับผม ไวท์บอร์ดนี้จะถูกส่งเข้าไปในทีมอัตโนมัตินะครับ ที่ OneNote ของทีมนะฮะ แล้วก็มีโพสต์ในทีมก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีมีทีมโพสต์ในทีมนะฮะจะเห็นกันว่าจะใส่ที่สมุด OneNote Class Notebook ให้เองนะครับ แล้วก็โพสต์ขึ้นไปที่ทีมนะฮะ นี่คือทีมที่เห็นอยู่เนี่ยครับผมว่าจะโพสต์ไปที่ทีมไหนก็ได้นะครับนะฮะเลือกเข้าไปก็จะไม่เลือกว่า มี Channel ย่อยกลุ่ม หนึ่ง กลุ่ม สอง กลุ่ม สาม เห็นไหมครับ นี่ครับ ของ Education เนี่ยก็จะมีความพิเศษตรงนี้นะครับผมก็จะมีการ send to OneNote นะครับ post to team นะครับ พื้นหลังนี่ฮะเราไม่ชอบสีขาวต้องการแบบ นี่ฮะสีดำเนี่ยฮะหรือสีเทานะครับ ทุกคนที่เข้ามาในกลุ่มก็จะเห็นภาพตรงนี้สีมันเปลี่ยนไปนะฮะจากที่มี grid line หรือเปล่านะครับ กด grid line เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือจะสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่เป็นกระดาษกราฟอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขึ้นกระดาษกราฟให้นะครับนี่ฮะก็มีลายกระดาษกราฟขึ้นมาเป็นจุดๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็คือสามารถที่จะเลือกนะครับตัวนี้ได้เลยนะฮะต้องการแบบไหนนะครับ อันนี้เห็นไหมขึ้นกระดาษกราฟแล้วผมใส่สีฟ้าเข้าไปก็เห็นชัดขึ้นเห็นไหมครับผม นี่ครับก็จะคือเปลี่ยน background color ได้นะครับผมนะครับ format background นะครับ เรื่องของตัวแถบเครื่องมือฮะถ้าอยู่ด้านล่างไม่ถนัดนี่ครับ หมุนให้อยู่ด้านซ้ายด้านขวาได้เห็นไหมครับผมอันนี้อยู่ทั้งล่างข้างบนทางซ้ายเนี่ยไปทางซ้ายแล้วฮะก็คือแถบเครื่องมือทางซ้ายนะครับ ทางขวาก็จะแอบทางขวาตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะถ้าผมบอกว่าหมุนแถบเครื่องมือลงข้างล่างเหมือนเดิมก็เป็น bottom นะฮะอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับนี่ครับก็หมุนเครื่องมือได้นะครับ Clear Canvas ก็คือลบทิ้งทั้งหน้าเลยก็คือเหมือนลบกระดานนะครับผมแต่จริงๆแล้วกระดานเรามันใหญ่มากครับไม่ต้องลบก็ได้นะครับผมนี่ครับก็เป็นเรื่องของการรีวิวนะฮะผมตัวไวท์บอร์ดนะครับของภาคการศึกษานะครับ Microsoft Whiteboard ของภาคการศึกษาให้รีวิวแบบเต็มรูปแบบให้ฟังในวันนี้ครับผมยังไงก็อยากให้ไปดาวน์โหลดมาใช้กันนะครับ ของใน Windows สิบ ก็คือโหลดจากตัว Windows Store ได้เลยนะครับ search คำว่า Microsoft Whiteboard นะครับ ในมือถือนะครับ iPhone กับ iPad นะฮะก็เข้าตัว Store นะฮะสืบค้น Microsoft Whiteboard เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมตัว Microsoft Whiteboard นะครับภาคการศึกษาครับ